ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Autostation ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวรถรุ่นไหนนะ แต่วันนี้ผมจะมาเอารถไปติดฟิล์มนะ ซึ่งก็ถือโอกาสแนะนำวิธีการเลือกฟิล์มให้เพื่อนๆไปในตัวเลย แล้วก็บอกข้อดีข้อด้อยของฟิล์มแต่ละประเภทที่มีขายอยู่ในท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มเซรามิก ฟิล์มธรรมดามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ราคาจำหน่ายที่ ถูกแล้วก็ราคาจำหน่ายที่แพงเนี่ย คุณภาพการใช้งานเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง แล้วว่าวิธีการเลือกฟิล์มอย่างไรให้ตอบโจทย์การใช้งานของตัวเรานะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามดูกันนะว่าผมจะใช้ฟิล์มแบบไหนราคาเท่าไหร่ มาเดี๋ยวเราไปติดฟิล์มกัน ลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะสำหรับแฟนๆ Autostation เลย เรามีส่วนลดพิเศษสำหรับคนที่อยากติดฟิล์มมาให้ด้วย ก็ติดตามให้ดีท้ายคลิป สวัสดีครับพี่ไม้ครับวันนี้เตอร์จะเอารถมาติดฟิล์มครับพี่
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ โอเค
อยากรบกวนให้พี่ไม้เนี่ย ช่วยแนะนำหน่อยว่า
อ่า
ควรเลือกฟิล์มประเภทไหนอะไรอย่างไร แล้วก็ v-kool เองเนี่ยมีฟิล์มหลากหลายเกรดหลากหลายราคาเนี่ย
ครับผม
มันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ขอตัว top line ของ v-kool ก่อน
โอเค
เป็นตัวไหน
ถ้าเกิดเตอร์มาถึงแล้วถามหาตัวท็อปจากพี่เลยเนี่ยแน่นอนตอนนี้พี่คงต้องแนะนำเป็น
เอา top ก่อนเลย
VK10 นะครับเตอร์ใช่เพราะต้องบอกก่อนว่า
ตัวนี้
v-kool เนี่ย ปกติลูกค้าที่เคยใช้งานเขาจะรู้จัก VK Series กันดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น VK70 ตัวใสสุด
อือฮึ
นะครับและอย่างตัวล่าสุดที่ขายดีมานานแล้วคือ VK30 นี่จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเข้มหน่อย นะครับแต่ว่าลูกค้า v-kool เนี่ยเฮ้ยรู้อยู่แล้ว VK มันกันร้อนดีแต่อยากได้เข้มๆตามเทรนด์
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้ก็คือเป็น VK10 ที่เป็นตัว VK ที่เข้มที่สุดครับเตอร์กันร้อนดีที่สุดด้วย
อันนี้คือตัวท็อปเลยกันร้อนดีที่สุดเข้มที่สุดในตอนนี้เลยวิ
เนาะ ใช่ครับ ใช่ และยังคงความใสด้วยครับเตอร์คือปกติแล้วเนี่ยจะมีฟิล์มที่ชอบโฆษณาว่าเฮ้ยเข้มนอกสว่างใน
อ่า
แต่การใช้งานจริงอาจจะเจอปัญหาว่าเอ้ยมันไม่ได้สว่างจริงๆ
อือฮึ
นะครับแต่อย่างคันนี้ลูกค้าที่ติดไปก็ผลตอบรับดีครับขับกลางคืนเนี่ยมั่นใจปลอดภัยจริงครับเตอร์
แต่อันนี้ไม่ใช่ฟิล์มเซรามิกใช่ไหม
ไม่ใช่เซรามิกครับเราจะเป็นโลหะ sputtering ครับเตอร์
อ๋อแล้วระหว่างฟิล์มที่ไม่ใช่เซรามิกกับฟิล์มที่เป็นเซรามิก
อืม อืม ครับ
แตกต่างกันยังไงครับพี่ไมค์
การใช้งานมันต่างกันต้องเล่าแบบนี้ฟิล์ม v-kool เนี่ยข้อดีคือกันร้อนดี
อืม
ทัศนวิสัยดีแต่ต้องยอมรับว่ามันมี
อืม
เขาเรียกว่าเป็นข้อสังเกตหรือเป็นจุดด้อยอย่างหนึ่งก็คือเขาจะบล็อกเรื่องของสัญญาณ GPS ไปด้วย ซึ่งคือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มี
อืม
GPS ไงนะครับคนก็ใช้งานกันร้อนได้ปกติ แต่ปัจจุบันเนี่ยเฮ้ยเรามีการใช้งานในเรื่องของ Navigator นะครับเรามีการใช้งาน
อืม
GPS เนี่ยด้วยความที่ V-Kool เขาบล็อกคลื่นความร้อนทั้งช่วงคลื่น
อือฮึ
นั่นแปลว่า GPS ก็เลยโดนไปด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยทางโรงงานของ
อืม
V-Kool เนี่ยก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ Huper Optic
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเซรามิกแท้ 100% 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในการเฮ้ยยอมให้สัญญาณ GPS เนี่ยหรือสัญญาณดิจิตอลผ่าน Easy Pass ถ้าเกิดเตอร์ขึ้นทางด่วนบ่อยเนาะนะครับยอมให้ผ่านได้ เพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าความใสเคลียร์และการป้องกันความร้อนเขาก็อาจจะด้อยกว่า
อืม
V-Kool
อ
อยู่บ้างครับแต่ว่าราคาก็จะถูกกว่านะครับประหยัดกว่า
ืม อ๋อ ก็อยู่ที่ลักษณะการใช้งานนะ
ลักษณะการใช้งาน
ถ้าต้องการป้องกันความร้อนสูงสุดก็จะเป็นนี่เลย
เน้นๆเลยฉันร้อนฉันอยากเย็นสบาย
ก็จะเป็น VK เลย
ก็จะเป็น V-Kool
อ่า
แต่โอเคอยากใช้สัญญาณดิจิตอลด้วยนะครับก็สามารถเป็น
อ่า
Huper ได้แต่ว่านะครับก็ต้องบอกว่า V-Kool เองเนี่ยเราก็มีในส่วนของ GPS Booster บางทีเฮ้ยพี่ไม้ผมอยากใช้ V-Kool อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ผมอยากใช้สัญญาณดิจิตอลได้ด้วยอยากเล่น
ครับ
GPS ในมือถือ
อ่า
Google Map
อ่า
ได้ด้วย V-Kool เราก็จะมีตัว GPS Booster
อื
provide ในการติดตั้งให้ด้วยครับ
ม ก็ติดตั้งเพิ่มเข้ามาเสริมเข้ามาหน่อยเดียว
ก็ติดตั้งเพิ่มเข้ามา 1,700 บาทใช่
อ๋อก็ทำได้ด้วย
นะครับก็สามารถใช้ได้
แล้วอย่าง rate ราคาล่ะครับพี่อันนี้สอบถามเลยอันนี้ top สุดของ v-kool vk10 เนี่ย rate ราคาประมาณกี่บาท
อย่างตัว VK10 นะครับราคาหน้าร้านปกติอย่างคันที่เห็น Audi มาคันนั้น A4 เนี่ยอยู่ที่
อืม
40,000 บาท
40,000
นะครับซึ่งก็เดี๋ยวถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะครับก็จะมีส่วนลดพิเศษให้
อ่าฮะ ให้ส่วนลดด้วย
นะครับให้ส่วนลดด้วยสำหรับลูกค้าที่มาจากในคลิปของทางทีมงาน Autostation
ครับ
นะครับก็มีส่วนลดให้ด้วย 6,500 บาท
โอ้โหขอบคุณมากนะครับ
นะครับเดี๋ยวผมลดให้ไปเลยเนาะทีนี้นะครับถ้าเป็น V-Kool อย่างที่บอกครับ VK10 เนี่ยอยู่ที่ 40,000 บาทแต่ถ้าเป็น VK รุ่นอื่นๆก็จะอยู่ที่
อืม
36,000 บาท คือ VK10 ราคาเขาจะสูงกว่า
อืม เพราะมันเข้มสุด
จะสูงกว่า
อ่า
V-Kool ในกลุ่มเนี่ยครับประมาณ 10% นะครับแต่ทีนี้ถ้ามาเป็น Huper Optic
ถ้างบจำกัด40,000 มันแพงไป
นะครับ งบจำกัดก็เป็น Huper Optic นะครับถ้าเป็นตัว
หน่อย
Ceramic X3 นะครับก็เริ่มต้นที่ 11,000 บาทนะครับหรือจะเป็นตัวที่ย่อมเยาที่สุดก็จะเป็นตัว Provision นะครับก็จะเป็น 2 ตัวนี้ซึ่งขายดีมากครับเธอคือบางทีเนี่ยลูกค้าเอ้ยไม่อยากจ่ายเกินหมื่น
อ่าฮะ อืม
นะครับหลักพันมีไหม Huper เรามีให้ก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับในกลุ่มของ Ceramic Provision ตัว CP Series ราคาอยู่ที่
อืม
6,900 บาทครับ
โอ้โห แต่อันนี้6,900 บาทก็คือเกรดฟิล์มเลยเนี่ยก็ดีกว่าที่แถมจากโชว์รูมใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วสอบถามพี่ไมค์เพิ่มเติมถ้าสมมุติ
นะครับ
งบไม่ถึง40,000แต่อยากติด VK Series เรา Adapt Apply อันนี้ทาง v-kool จัดให้ได้ไหมพี่
ทำได้ครับอย่างตัวเนี้ยอย่าง VK Series นะครับเราจะมีอีกหนึ่งแพ็กเกจที่เราสามารถ mix ให้ลูกค้าได้ก็คือเฮ้ยบานหน้าเป็นบานที่ใหญ่ที่สุด
อือฮึ อ่าครับ
รับความร้อนเยอะที่สุดนะครับคนขับโดนเยอะที่สุดเนี่ยนะครับบานหน้าเราให้เป็น
ครับ
VK ไป
อื
แต่บานข้างบานหลังครับก็จะเป็นตัวรองก็จะเป็นตัว X Series ซึ่งสามารถเลือกได้ทั้งหมด 4 รุ่นตรงนี้
อือฮึ
นะครับราคาก็จะย่อมเยาลงปกติ V-Kool ทั้งคัน 30,000 บาท 40,000 บาท
อืม
แต่ถ้าเป็นบานหน้าเป็น VK และบานข้างเป็น X Series ก็จะอยู่ประมาณ 20,000 นะครับก็สามารถ mix and match ได้
อืมก็ถูกลงมาอีก
แล้วก็ได้ฟิล์มบานหน้าที่เป็นคุณภาพตัวท็อปจาก V-Kool ไป
ครับ
นะครับ
ก็อยู่ที่ความต้องการและลูกค้าที่เข้ามาอยากได้แบบไหนก็มาคุยมาสอบถามกับพี่ไมค์ก็ได้
ใช่ครับ
ถ้าอยากได้
ใช่ครับใช่ครับ
กันความร้อนดีที่สุดนะครับ VK Series โดยเฉพาะตัว vk10 เนี่ยดีที่สุด แต่ถ้าลองลงมาก็จะมีของ v-kool เองก็จะมีตัว X Series มารองรับ
X Series
อันนี้ก็ราคาก็จะถูกลงมา แต่ถ้าคุณชอบฟิล์มเซรามิกเพราะการใช้งานที่อาจจะต้องใช้เรื่องของ GPS อาจจะเรื่อง
ครับผม
Easy Pass การเซ็นเซอร์ต่างๆ
ครับผม
ก็มีตัวที่เป็นฟิล์มเซรามิกมาให้เป็น
Hyper Optic
Hyper Optic นะครับก็เป็นโรงงาน
โรงงานเดียวกัน
มาตรฐานเดียวกันใช่ครับ
โรงงานเดียวกันนะครับ
แต่ก็ราคาก็จะถูกมาแต่ว่าการกันความร้อนเนี่ยมันก็จะสู้ของ v-kool ไม่ได้
ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเรามองในแง่ของประสิทธิภาพการความร้อน V-Kool ก็จะเหนือกว่านะครับ
เอางี้พี่ไม้พูดแล้วไม่เห็นภาพ มีสิ่งที่ให้ทดลองไหมว่ามันกันความร้อนได้ดีกว่ากันจริง
ได้นะครับ ได้เพราะวันนี้พี่ไม่ได้มาพูดอย่างเดียววันนี้เดี๋ยวพิสูจน์ให้เตอร์เห็นเลยว่า V-Kool ดีกว่ายังไง
ๆอ่า อ่า โอเค
ตามไปชมกันครับ
ครับผม
ครับผม โอเคครับเตอร์ก็อันนี้คือโซนที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าเตอร์อยากพิสูจน์
อ่า
ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของโซนที่เราจะทดสอบนะครับในส่วนของประสิทธิภาพฟิล์ม ให้เตอร์แล้วก็ทีมงานเนี่ยได้ชมกันว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งต้องบอกเตอร์ก่อนว่าไอโซนแบบนี้เราจะมีในศูนย์ตัวแทน V-Kool ทุกที่รวมถึงในบูธมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับ
ก็คือลูกค้าสามารถมาลองได้ให้เห็นกับตาให้สัมผัสด้วยตัวเองเลยว่ามันกันความร้อนได้ดีจริง
ใช่ ใช่ เพราะเดี๋ยววันนี้เตอร์กำลังจะจ่าย 30,000 กว่าบาทเนี่ยเตอร์จะต้องรู้ว่าเตอร์จะได้อะไรไป
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราทดสอบให้ดู
ครับ
นะครับก็เริ่มแรกก่อนอันนี้ก็คือหลอดไฟที่เป็นในส่วนของหลอดอินฟราเรดไม่ใช่หลอดไฟเฉยๆ
อือฮึ
แต่เป็นหลอดไฟที่ให้ความร้อนค่อนข้างสูงมากนะครับเดี๋ยวพี่จะขออนุญาต ให้เราจะลอง test ความร้อนของมันก่อน
อือฮึ
test เอาจากตรงๆกับหลอดกันเลยครับหลังมือเนี่ยแหละ
อ่ะเอาอย่างนี้ก่อนเลย
ที่ต้องไม่ใช้หลังมือเพราะเราขับรถแล้วหลังมือเราเจอแดดเนาะ
ร้อนร้อน ครับ ครับ
นะครับอุ่นเนาะนะครับ
โอเคครับอุ่นอุ่นอุ่นร้อนเลยพี่
อันนี้จะเป็น VK 55 แล้ว VK 30 ลองด้านหลังกระจกครับความร้อนเมื่อกี้รู้สึกอยู่ไหม
อ่าฮะ โห หายไปเยอะพี่ เฮ้ยจริงๆผมพูดจริง
นะครับ ต้องถามว่าเอ้ยมันหายไปไหนคืออย่างที่พี่เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยคุณภาพในส่วนของฟิล์มประสิทธิภาพของฟิล์มเดี๋ยวบางตัวจะปิดก่อนคือฟิล์มบางตัวเนี่ยเขาดูดซับความร้อนไว้ในตัวเอง
อืม
คำถามคือพอดูดซับปั๊บแล้วพอฟิล์มมันความร้อนมันอิ่มตัวมันคายไปไหน มันก็จะคายส่วนหนึ่งออกข้างนอกแต่อีกส่วนหนึ่งก็จะเข้ามาภายในรถ
น่าจะ ครับ ครับ
บางทีเราขับไปเอ๊ะทำไมร้อนขึ้นแอร์เสียหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่ใช่หรอกครับเป็นเพราะว่าฟิล์มเนี่ยมันดูดซับความร้อนเอาไว้ไง
อือฮึ
เนาะแต่ทีนี้ V-Kool เราไม่ได้ดูดซับความร้อนครับเดี๋ยวรบกวนเติมยืนตรงนี้แทนผม
ครับ มีของเล่นด้วย อ่ายืนตรงเนี้ยผมบอกเลยรู้สึกร้อน
เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกร้อนเหมือนแสงมันออกมาหาผมอะ
นะครับ เพราะฟิล์ม V-Kool มันสะท้อนความร้อน
อืม
เข้ามาหาเรา
อือฮึอือฮึ
นะครับสะท้อนความร้อนออกนั่นเองเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะให้เตอร์ลองตรงนี้นะครับ
ครับ
อันนี้คือฟิล์มเข้มไหม
เข้มเข้มเข้มกว่าอันล่างไง
อันไหนเข้มกว่า
อันบนเข้มกว่า
อันบนเข้มกว่านะครับฟิล์มที่เข้มกว่าเป็นยังไงบ้าง
อุ่นๆนะพี่
เทียบกับข้างล่าง
ไม่ร้อนเลยเนี่ยเอาผมเอามือแตะไปเลย
เนี่ยสังเกตไหมครับทั้งที่ข้างบนเป็นฟิล์มที่เข้มกว่า
ครับ
นะครับแต่สามารถกันร้อนได้ดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นการที่เราอธิบายลูกค้าว่า
อืมอืม
เฮ้ยจริงๆฟิล์มที่เข้มมันไม่ได้แปลว่ามันจะกันร้อนดีกว่านะครับมันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบข้างใน
อืม
ว่าเขาใส่เทคโนโลยีและวัตถุดิบอะไรลงไป
ครับ
นะครับในส่วนของฟิล์มที่เราติดตั้งลงไป
ครับ เห็นภาพเลยอันนี้ชัดเจนเลยครับ
เนาะ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นฟิล์มเซรามิกยี่ห้อดังในบ้านเราเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับและนี่ก็เป็น X40 ซึ่งก็เป็นตัวรองของ V-Kool
ครับ
แต่ว่าใสที่สุด
อือฮึ
และเป็นตัวที่ผมมักจะแนะนำให้กับ ลูกค้าหลายๆคนที่งบไม่ได้สูงมาก
อืม
แต่อยากได้ฟิล์มที่ค่อนข้างใสและคุณภาพดีนะครับแต่ตัวนี้คือตัวที่วันนี้เตอร์เลือกไป
ครับ ครับ
เชิญครับ
ข้างบนก่อน
ข้างบนจะเป็น X25
ครับ
นะครับซึ่ง X25 ก็จะเป็น
โอเคก็ยังมีอุ่นๆอยู่บ้าง
ใช่จะเป็นตัวหนึ่งที่เราออกแบบมาให้สามารถติดตั้งบนบานหน้าแล้วก็ใช้ในส่วนของ
อุ่นๆอยู่บ้าง
Easy Pass GPS ได้
อ่าสัญญาณต่างๆได้
สัญญาณต่างๆได้
โอเคอันเนี้ยได้ข้อสรุป
นะครับ
พอสมควรเหมือนกันอันเนี้ยมันเย็นกว่า
ชัดเจน
เย็นกว่าแต่อันนี้ก็ยังมีอุ่นๆอยู่บ้างแต่ก็จะไปได้ในเรื่องที่พี่บอกว่า Easy Pass อะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะอย่างที่บอกคือคลื่นความร้อนเนี่ยมันช่วงมันคาบเกี่ยวในส่วนของคลื่นของสัญญาณดิจิตอลด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้การร้อนที่เต็มประสิทธิภาพเราก็อาจจะต้องยอมรับข้อที่เป็นจุดด้อยเรื่องนี้ด้วยแต่อย่างที่บอกคือเราก็สามารถติดตั้งเป็นตัว
ครับ ครับ
GPS Booster
ครับ
เพิ่มเติมเข้าไปได้
โอเค
เนาะ
ได้ผมตัดสินใจได้แล้วไม่เปลี่ยนใจแน่นอนผมเลือกตัวท็อปแน่นอน
นะครับวันนี้เสียเงินแน่นอน
เสียเงินแน่นอนเสียเงินแล้ว
นะครับ
ทุกอย่างจบครับถ้ามันดีก็คุ้มค่ากับการเสียเงิน
ครับผม ใช่
ยังไงก็รบกวนฝากพี่ไม้จัดให้หน่อยนะครับพี่
นะครับ ได้เดี๋ยวดูแลให้ครับเป็น VK10 รอบคัน
ครับผม
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับก็จะใช้เวลาติดตั้งประมาณ 3-4 ชั่วโมง
นะฮะ
นะครับรวมลอกฟิล์มเก่าด้วย
อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวไงคุณเตอร์พักผ่อนตามสบายเดี๋ยวดูแลให้
ได้ครับขอบคุณครับ
นะครับก็จะเป็น ด้านนี้ได้เลยนะครับเชิญเลย
โอเค โอ้มีโซฟา มีห้องรับรองอย่างดีนะพี่
นะครับก็งีบหลับได้ครับแล้วก็คุณเตอร์สามารถเห็นรถของตัวเองได้
อ่า
นะฮะ
ก็คือเห็นขั้นตอนการทำงานเลยว่าพี่ๆช่างเขาติดให้เรายังไงลอกฟิล์มอะไรยังไง
ใช่ ใช่ครับเพราะบางทีลูกค้าก็เป็นห่วงว่าเอ้ยรถฉันไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าก็สามารถมานั่งพักโซนนี้แล้วก็ดูรถได้
ใช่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  โอเค
นะครับยังไงตามสบายครับ
ได้ครับรบกวน รบกวนพี่ไม้ด้วยครับ
ครับผม
เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราติดฟิล์มใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกที่เห็นเลยว่าเปลี่ยนไปแน่นอนก็คือความสวยงามของรถนะ ฟิล์ม V-Kool VK10 ฟิล์มข้างนอกเนี่ยมันจะดู สีดำดูมืด ซึ่งฟิล์มเก่าที่ขับมามันจะเป็นเหมือนฟิล์มประหลอดที่จะมีแสงเขียวๆหน่อยนะครับ แต่พอมาติดเป็น vk10 แล้วเนี่ย มันทำให้รถดูโดดเด่นยิ่งขึ้นนะครับ ดูสุขุม ซึ่งถ้าเรามองจากข้างนอกเข้าไปข้างในเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะ คือข้างนอกมันดูมืดมาก แต่เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามันจะสว่าง มันจะใส มันจะชัดเหมือนจาก ที่พี่ไม้บอกเราหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเอารถมาจอดตากแดดเลยนะครับ จะได้รู้ไปเลยว่าเข้าไปนั่งในรถเนี่ย มันร้อนไหมนี่เดี๋ยวผมเปิดอุณหภูมิให้ดูตอนนี้นี่32 องศา จอดตากแดดทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเข้าไปนั่งปุ๊บเป็นยังไง จอดตากแดดทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง เข้ามานั่งเอาแบบไม่สตาร์ทรถ ไม่ร้อนว่ะนะบอกตรงไม่ร้อนไม่ได้อวยนะ มันไม่ร้อนเหมือนตอนอยู่ข้างนอกเดี๋ยวสตาร์ทหน่อย พอเข้ามาแล้วปุ๊บดูจากทัศนวิสัยในการมองเห็นจากข้างนอกที่เราเห็นน่ะว่าฟิล์มมันสีดำมองข้างในไม่เห็น พอมองจากข้างในออกไปข้างนอก ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะใส เคลียร์นะ คือขั้นตอนการติดเขาทางวีคูเขาก็ได้มีการแบบขัดกระจกด้วยบางทีรถเก่ารถมาลอกฟิล์มออกอะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกเศษคราบต่างๆเขาก็มีเทคโนโลยีในการทำ ในเรื่องของการขัดกระจกด้วยพอเข้ามามันก็ใสแล้วตัวฟิล์มของ v-kool เองเนี่ย มันก็เป็นฟิล์มที่ใสอยู่แล้วนะครับพอเข้ามานั่งเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าทัศนวิสัยต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนจริงๆนะ ผมเชื่อว่าขับขี่ตอนคืนอ่ะ สบายๆตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลย อีกจุดหนึ่งที่ต้องแนะนำแล้วก็เป็นข้อควรระวังในการเปลี่ยนฟิล์มมาใหม่นะครับ ก็คือในเรื่องของ การเปิดกระจกเนี่ยกระจกทุกบานเนี่ยทาง v-kool เองเขาก็เอา สติ๊กเกอร์มา wrap ปิดไว้เลยนะ คือห้ามเปิด อันนี้ทาง v-kool เขาห้ามเปิดเป็นเวลา 10 วัน ซึ่งปกติก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ 7-10 วันหลังจากนั้นถึงจะเปิดได้ รวมไปถึงไอ้ตัว จุ๊บติดกระจกต่างๆนะติดกล้อง GoPro หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งติดนะครับไม่งั้นมันจะมีปัญหากับตัวฟิล์มได้ ซึ่งเมื่อกี้ก็ถามทางพี่ไม้แล้วด้วยว่าฟิล์มอ่ะถ้าติดไปแล้วอ่ะถ้าเกิดมีปัญหามันเด้งขึ้นมาหรือว่ามันมี หยดน้ำอย่างเงี้ยสามารถเคลมได้ไหมพี่ไม้บอกว่าสามารถตรงเนี้ยเพิ่งติดไปใหม่อ่ะสามารถเข้ามาแก้ไขหรือว่าเคลมได้เลยนะครับทาง v-kool เขาจัดการให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็การติดเนี่ย ทาง v-kool เขาแนะนำว่าถ้าติดไปแล้วเนี่ยให้รอสักครึ่งชั่วโมงนะจะได้ดูอาการด้วยว่ามันมีเด้งมันมี เม็ดน้ำขึ้นหรือไม่นะครับจะได้แก้ไขได้ทัน และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของการมาเปลี่ยนฟิล์ม V-Kool VK10 ในวันนี้นะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าหลายท่านน่าจะได้เกร็ดความรู้ในการเลือกใช้ฟิล์มให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองไม่มากก็น้อย และพิเศษสุดๆครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าถ้าใครสนใจอยากจะติดฟิล์ม V-Kool VK Series นะครับ ติดต่อมาที่ Facebook Fanpage Autostation แจ้งชื่อเบอร์โทร รุ่นรถ แล้วก็รุ่นฟิล์มที่อยากจะติดนะครับ ถ้าเป็น VK Series เรามีส่วนลดให้ 6,500 บาทนะครับ ติดต่อมาทางเราได้เลย เดี๋ยวเราจะส่งเรื่องส่งชื่อมาให้ทาง v-kool เองนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการนัด แล้วก็คุณก็เอารถมาติด รับส่วนลดไปเลย 6,500 บาท แต่ถ้าคุณมีงบจำกัดแต่อยากติดฟิล์มในตระกูลของ v-kool นะครับ ก็จะมีรุ่น X Series ที่มีราคาถูกลงมา แต่ถ้าคุณอยากติดฟิล์มที่เป็นฟิล์มเซรามิก ก็มีแบรนด์ Huber Optic ก็มาติดได้ อันนี้ก็จะมีราคาจำหน่ายที่ถูกลงไปอีกนะครับ สุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันครับ ก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Autostation ของเราด้วย เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ